ป้ายุ้ยจะ 40 แล้วทานอะไรนะคะ วันนี้หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ ลูกค้าจ๋าแน่นอน ยุ้ยไม่ได้ใช้แค่ครีมแค่เซรั่มแน่นอนนะคะ เพราะว่าอายุเยอะแล้วต้องบำรุงจ้า นี่เลยค่ะ ยิ่งบำรุงผิวยิ่งดีขึ้น อันนี้เป็นวิตามินที่ยุ้ยเนี่ยทำขึ้นมาทานเองนะลูกค้าจ๋าแล้วมันเห็นผลชัดเจนมากๆ ลูกค้าดูผิวยุ้ยนะ ผิวดีขึ้นมากนะคะ จากทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย เพราะว่าทานวิตามินตัวเนี้ยมันช่วยได้เยอะมากเลย จากฝ้ากระที่เต็มใบหน้านะคะ มันก็หายเกลี้ยงหน้าและที่สำคัญเลยมันฟื้นฟูผิวจากภายในทำให้ผิวเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นได้ไวสุดๆ บอกเลยถ้าใครทานเซตนี้นะ ผิวดีขึ้นกว่าการทาครีมทาเซรั่มถึง 50 เท่า ลูกค้าจ๋าสูตรนี้เป็นสูตรที่ทานแล้วเนี่ยเห็นผลระยะยาวนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยปลอดภัยนะ ไม่มีสารอันตรายนะคะ นี่เลยวิธีทานนะป้ายุ้ยนะ ทานเช้านะคะ ก่อนอาหารอย่างละ 1 แคปซูลนะคะ ช่วงไหนที่ต้องการแบบเร่งให้ผิวมันดีขึ้นไวยุ้ยจัดเช้าแล้วก็ก่อนนอนอย่างละ 1 แคปซูลนะคะ 1 กระปุกมี 30 แคปซูล ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ 1 กระปุก 390 บาท แต่วันนี้แนะนำให้สั่งโปรชุดนี้เลยค่ะ 3 แถม 3 เพียง 1,000 บาทเท่านั้น เอาไปเลย 6 กระปุกนะคะ ทานติดต่อกันไปเลยผิวดีขึ้นแน่นอนนะคะ ผิวดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ลูกค้าจ๋าชุดนี้ 3 แถม 3 1,000 บาท จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านไปเลยจ้า